ทำไมใช้คำว่าสวยเปลืองจังเลยเนี่ยทริปเนี้ย
สวยแบบสวยจริงๆอะ นี่จะเป็น Longan Pass สวยมาก สวยมาก
6 ชั่วโมงนั่งรถมาเมื่อยตูดมาก
มันก็แค่แป๊บเดียวเองน้องเฟิร์น แล้วน้องเฟิร์นรู้ตัวว่าถึงมอนทานาตอนไหน เห็นว่าหลับมาตลอดทางเลย
โอ้โหทำไมจะไม่รู้ตัว ตอนผ่านไอดาโฮนะมีแต่ทุ่งหญ้าสีเหลืองเต็มไปหมด แต่ที่เนี่ยตอนเนี้ย ทั้งเขียวทั้งเสียวแล้วก็สูงมากด้วย เป็นไงบ้างคะเห็นวิวไหมสวยมากเลย
มองวิวอยู่คนเดียวอ่ะ คนขับไม่ได้มองเลย
เมื่อกี้มารอข้างหน้าเลยแพ็คภูเขา
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ Longan Pass สวยมาก
ที่จริงอ่ะอุทยานเนี้ยค่ะ มีหลายจุดที่สามารถแวะชมแวะพักได้เลยนะคะ
แล้วทำไมเราต้องมาจุดจุดนี้อะคะ
น้องเฟิร์นอ่ะไม่รู้แล้วสิว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่นิยมสำหรับนักท่องเที่ยวมากๆ เพราะว่าเป็นจุดที่สูงสุดของถนน Going to the Sun Road ก็คือถนนที่เราขับสวยงามที่เพื่อนๆดูมาค่ะ และจุดเนี้ยยังเปิดเฉพาะหน้าร้อนอีกด้วยหน้าหนาวเนี่ยปิด เพราะว่าหิมะตกเดินทางยากลำบาก อาจจะมีเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้นะคะ เพื่อนๆเห็นรถคันแดงๆนี้ไหมคะ เป็นรถประจำอุทยานค่ะ ใครที่ไม่มีรถหรือว่าเดินทางโดยสาธารณะก็สามารถใช้บริการได้นะคะ
Glacier National Park
Glacier National Park นะคะจะอยู่ในรัฐมอนทานา ซึ่งรัฐเนี้ยจะอยู่ติดกับแคนาดา จะเห็นได้ว่าที่ National Park มีทั้งธงของแคนาดาแล้วก็ USA ก็จะมีสไตล์การตกแต่ง
วัฒนธรรมกลมกลืน
เรากำลังเดินขึ้นไปไหนก็ไม่รู้
ไปห้องน้ำ ก่อน
ทำอะไรคะ
เน้นย้ำเพื่อนๆเลยนะคะ ใครก็ตามที่จะมาเที่ยว National Park ในอเมริกานะสิ่งที่ขาดไม่ได้คือแผนที่ เวลาเราหลงทางอะใหญ่มากๆเลยเนาะ4-5
อือฮึ อืม
ชั่วโมงยังหาทางออกไม่เจอนะ ที่สำคัญเนี่ยไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ในการ search หาทางออกอะ
เพราะฉะนั้นเวลาเข้าอุทยานมาอย่าลืมขอแผนที่จากเจ้าหน้าที่กันนะคะ
Map ค่ะ
เดี๋ยว
โชว์ map อันยิ่งใหญ่ของเรา
สวยมาก เราจะเดินไปทางไหนก่อนดี
Probably saw was a whole pod of females, which means they look like goats.
Got it.
Brown tan goats.
Got it.
See that, Mom? Ground squirrel.
Check.
It's pretty.
โอ้ นั่นไงที่เขาบอกว่าให้ไปอ่ะตรงนู้นนี่ มาค่ะ
เวลาประมาณกี่โมงเฟิร์น5:30แต่บรรยากาศเหมือนเที่ยงวัน แดดจ้ามาก
ฤดูที่เราไปนะคะเป็นช่วงฤดูร้อนค่ะฤดูร้อนเนี่ยเป็นช่วงที่ผู้คนนิยมไปมากที่สุดเพราะมอนทานาเนี่ยอยู่ทางเหนือของอเมริกานะคะมีลักษณะอากาศค่อนข้างหนาวเพราะฉะนั้นฤดูร้อนเนี่ยก็คือเป็นฤดูที่อากาศกำลังดีไม่ร้อนไปไม่หนาวไปนะคะผู้คนนิยมไปแถมช่วงกลางวันเนี่ยยาวกว่าช่วงกลางคืนเพราะฉะนั้นก็เลยสามารถเที่ยวได้มากกว่าค่ะ
ขึ้นมาสูงมากค่ะ
นี่จะเป็น Logan Park สวยมาก อยู่ Say hi Jen ตอนนี้เรากำลังเดินลงกันนะคะ
เฟิร์นถ่ายสะเทือนมาก
เดินลงแล้วเพราะว่าเราขึ้นไม่ถึงเพราะมันเหนื่อยมากแค่นี้ก็เหนื่อยมาก lake น่าจะสวยกว่า มันจะเป็น แอ่งอยู่ในบนภูเขานะคะ ดูนางเจนหาย นางเจนรีบมา ให้ดูวิวไปก่อน สวยมากไหมสวยมาก เป็น mountain ที่แบบว่าสวยสุดในชีวิตเท่า ไว้เจอกันที่ lake นั่นไงนั่นไง นี่อีกหนึ่ง
มีตัว
มีสองตัว คนถ่ายรูปนะ
มันดูแบบ มีขนแบบ หนาวอะ
แงะแงะ บ๊ายบายเจ้าแพะ เจ้าแพะภูเขา อีอ้วนกินติ๊กๆนะ เจ้าแพะ say hi กับกล้องหน่อยแล้ว
บายบายแพะภูเขา
<laughs>
เฮ้ยดูดิอะไรเสียวขนาดนี้เลย ไอ้เสียวจริง คือดูดิเนี่ย เสียวอ่ะ ติดแคนยอนจิตใจไปเลย
สวยแบบ สวยแบบโคตร
ทำไมใช้คำว่าสวยเปลืองจังเลยเนี่ยทริปเนี้ย
สวยแบบสวยจริงๆอะ
ตัวเองอะเหรอ
ทั้งตัวเองทั้งวิว
เสียดายมากเลยนะคะ เราไม่ได้อยู่ที่ lake จนถึงพระอาทิตย์ตกเพราะทางที่นั่นน่ะมันอันตรายมาก เราไม่อยากจะเสี่ยง แต่ว่าจริงๆเราก็อยากดูเพราะว่ามันสวยมากๆ
ถึงแม้ว่าเราทั้งสองคนนะคะไม่ได้ถ่ายบ้านที่เราเดินทางไปพัก แต่เราก็ยังอยากที่จะกลับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ บ้านพักที่มอนทานาและที่แคนาดาเนี่ยมีลักษณะคล้ายกันเลยก็คือเป็นลักษณะคือทำด้วยไม้ซะส่วนใหญ่ผู้คนรักษาธรรมชาติสิ่งแวดล้อมมากค่ะ ก็จะมีการเปิดไฟปิดไฟเป็นเวลานะคะ ทิ้งขยะมีการแยกขยะอย่างเป็นระเบียบถูกที่ แล้วก็มีห้องน้ำที่เราไปเนี่ยห้องน้ำแยกออกจากตัวอาคาร ก็จะมีการไม่ใช้ไฟไม่ใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างสิ้นเปลือง ตรงนี้เป็นเมืองสุดท้ายก่อนเข้าแคนาดาค่ะ
แล้วก็มาอยู่ border ระหว่าง US and Canada รอต่อคิวตรวจพาสปอร์ต วีซ่าต่างๆนานาเอกสารพร้อม
ระยะทางยังอีกยาวไกลเลยค่ะ แต่บอกก่อนเลยว่าคลิปหน้าเนี่ยสวยมากมาก lake นี่แบบสีเดียวกับท้องฟ้าเลยค่ะ อาจจะไม่เชื่อ ถ้าไม่เชื่ออย่าลืมติดตามชมค่ะ กับ Fane's Journey ครั้งหน้านะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากเลย